รายการมีมีท่องโลกวันนี้เรามาเที่ยวตุรกีคัปปาโดเกีย
หมีหมีท่องโลก ตุรกีตอนนี้เมื่อกี้เราเพิ่งปีนขึ้นมาแต่
จากหน้าผาสูงชัน
ใช่ตอนแรกเขาบอกว่าปีนก็นึกว่าปีนธรรมดาแต่นี่คือ
นึกว่าเดินแบบ trail อย่างนี้
ใช่
แต่มันไม่ใช่ มันคือปีนอย่างนี้
ไต่เชือก ขึ้นมา ได้แผลมาหนึ่งแผล แต่ไม่เป็นไร นี่ให้ดู
How view is worth the climb
yeah
นั่งรถแบบคนพื้นเมือง
ปีนเขาตีสามไปดูหัวเทพเจ้า
ป่าทะเลทรายดูบ้านดินเผา
ตามหาปลาศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางดินแดนรอดอุ
กินแตงกวาสด
อร่อยมาก
เรียนภาษาตุรกีกับลุง
เรียนภาษาอังกฤษกับเด็ก
หาถึงน้ำยูเฟรติส
เย็นเยือก
บอลลูน
ขึ้นบอลลูน
บอลลูน
ไม่รู้
ไม่ใช่มาแล้วนะคะ ยอด
ชื่ออะไรนะโรสแมรี่
Rose Valley ในคัปปาโดเกีย ต่อไปเราจะไปพิชิตเทอร์เมซัส
ทูซัส
ในอันทาเลียนะคะ หวังว่าเราจะได้พิชิต
ได้
สิ่งยอดเขาที่
อเล็กซานเดอร์ the Great ไม่สามารถทำได้
conquer ได้ คอยติดตามชมตอนต่อไป เย้